แน่นอนครับต่อไปนี้คือสคริปต์เต็มประมาณ เจ็ดร้อย คำสำหรับวิดีโอ YouTube เกี่ยวกับ T ยี่สิบแปด รุ่น สองพันยี่สิบหก ในรูปแบบบรรยายไม่มีหัวข้อหรือบรรยายภาพ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หรือคศ สองพันยี่สิบหก ประเทศไทยได้สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับวงการยุทโธปกรณ์ด้วยการเปิดตัวรถถังต้นแบบรุ่นใหม่ล่าสุดที่ใช้ชื่อว่า T ยี่สิบแปด รุ่น สองพันยี่สิบหก ซึ่งถือเป็นการพัฒนาครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์ของกองทัพไทยรถถังคันนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การอัปเกรดจากรุ่นเก่าเท่านั้นแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและความสามารถในการพึ่งพาตนเองของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศไทย T ยี่สิบแปด รุ่นใหม่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การรบในยุคใหม่ ทั้งในเรื่องของความเร็วความคล่องตัวและระบบการสื่อสารที่ล้ำสมัยจุดเริ่มต้นของการพัฒนานี้เกิดจากการวิเคราะห์ยุทธศาสตร์ร่วมสมัยและความจำเป็นในการปรับตัวเข้าสู่สงครามยุคดิจิทัลโดยมีการประสานงานกันระหว่างกองทัพบกไทยสถาบันการศึกษาและบริษัทเอกชนในประเทศรวมถึงมีการแลกเปลี่ยนความรู้จากพันธมิตรในต่างประเทศ ซึ่งทั้งหมดนี้ถูกหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวในรถถังรุ่นนี้ หนึ่งในคุณสมบัติที่โดดเด่นของ T ยี่สิบแปด คือระบบควบคุมการยิงอัจฉริยะที่สามารถวิเคราะห์เป้าหมายและเลือกกระสุนที่เหมาะสมโดยอัตโนมัติมีการติดตั้งกล้องความละเอียดสูงแบบอินฟราเรดที่สามารถมองเห็นเป้าหมายในเวลากลางคืนหรือสภาพอากาศเลวร้ายได้อย่างแม่นยำนอกจากนี้ยังสามารถเชื่อมต่อกับโดรนลาดตระเวนเพื่อขยายระยะการตรวจจับและเพิ่มประสิทธิภาพในการสอดแนม ด้านเครื่องยนต์ T ยี่สิบแปด ใช้ระบบไฮบริดที่รวมเอาพลังงานดีเซลและพลังงานไฟฟ้าเข้าไว้ด้วยกันทำให้สามารถลดการปล่อยเสียงและความร้อนซึ่งเป็นการยากต่อการตรวจจับจากศัตรูอีกทั้งยังสามารถวิ่งได้ในระยะทางที่ไกลขึ้นโดยไม่จำเป็นต้องเติมเชื้อเพลิงบ่อยๆซึ่งถือเป็นข้อได้เปรียบในภารกิจที่ต้องใช้เวลานาน ตัวกรอบของรถถังรุ่นนี้ใช้วัสดุผสมพิเศษที่มีความเบาแต่ทนทานต่อแรงกระแทกและกระสุนเจาะเกราะขั้นสูงมีการติดตั้งระบบป้องกันเชิงรุกที่สามารถยิงสกัดกระสุน อาร์ พี จี หรือขีปนาวุธต่อต้านรถถังก่อนที่มันจะเข้าถึงตัวรถถังซึ่งเทคโนโลยีนี้เคยมีให้เห็นในรถถังชั้นนำของโลกเท่านั้นและตอนนี้ประเทศไทยก็มีแล้วเช่นกัน ภายในตัวรถยังให้ความสำคัญกับลูกเรือโดยมีระบบควบคุมอุณหภูมิระบบกรองอากาศและจอแสดงผลแบบสัมผัสที่ช่วยให้ผู้ควบคุมสามารถสั่งการได้สะดวกรวดเร็วทั้งหมดนี้ถูกออกแบบมาให้ใช้คนเพียงสามนายในการควบคุมรถถังทั้งคันซึ่งเป็นการลดจำนวนบุคลากรแต่เพิ่มประสิทธิภาพ T ยี่สิบแปด รุ่น สองพันยี่สิบหก ยังสามารถใช้งานรวมกับเครือข่ายการสื่อสารของหน่วยรบอื่นๆได้อย่างราบรื่นโดยสามารถส่งข้อมูลเป้าหมายแบบเรียลไทม์ไปยังฐานบัญชาการหรือยานพาหนะอื่นในพื้นที่ทำให้สามารถประสานงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและแม่นยำการออกแบบในลักษณะ modular ยังเปิดโอกาสให้สามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมอื่นๆได้ตามลักษณะของภารกิจเช่นการติดตั้งปืนใหญ่ลำกล้องขนาดต่างๆระบบขีปนาวุธหรือแม้แต่การเปลี่ยนเป็นยานพาหนะสำหรับควบคุมโดรน ทั้งหมดนี้เป็นเครื่องสะท้อนว่าประเทศไทยไม่ได้หยุดนิ่งอยู่กับเทคโนโลยีเดิมๆอีกต่อไปที ยี่สิบแปด รุ่น สองพันยี่สิบหก คือผลผลิตของการวางแผนอย่างรอบคอบการลงทุน ด้านการวิจัย และความกล้าหาญในการก้าวสู่การเป็นประเทศที่สามารถพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารได้ด้วยตนเองจุดมุ่งหมาย ไม่ได้อยู่แค่ความสามารถในการป้องกันประเทศแต่ยังรวมถึงการส่งเสริมอุตสาหกรรมในประเทศการสร้างงานและการยกระดับความมั่นคงระยะยาวให้กับชาติ ในอนาคตรถถัง T ยี่สิบแปด รุ่น สองพันยี่สิบหก อาจไม่ใช่แค่รถถังของกองทัพไทย เท่านั้นแต่ยังอาจกลายเป็นสินค้าส่งออกที่น่าจับตามองของอุตสาหกรรมยุทโธปกรณ์ไทย โลกกำลังจับตาดูว่าประเทศไทย จะเดินหน้าสร้างนวัตกรรมต่อไปในทิศทางใด และ T ยี่สิบแปด รุ่นนี้ก็อาจเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ที่ทุกคนจะต้องจด ถ้าคุณอยากให้ผมช่วยตัดต่อเข้ากับเสียง หรือมีการเว้นช่วงเพื่อใส่ภาพเพิ่มเติมก็บอกได้เลยครับ